ถ้าวันใดใจมันล้า
ขอให้จำคำนี้ไว้
เจ้ายังมีคุณค่าใหญ่ กว่าที่ใจเคยคิดเอง
สำหรับใครที่อยากจะทำ lip sync แบบ 2 คนแบบนี้ที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะก็หลักๆสิ่งที่เราใช้ก็คือใช้โมเดลของ Infinite Talk ของ wan 2.1 ซึ่ง Workflow นี้ก็เป็น Workflow สำหรับ ของคิใจนะครับ Wan Video Wrapper ถ้าใครใช้ comfyui ก็คงรู้จักกันดี ก็หลักๆวิธีใช้ Workflow นี้ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆ โยนรูปที่ต้องการอย่าง Workflow นี้สำหรับ 2 คนนะฮะที่เซตเอาไว้ ก็คือต้องมีรูปของ 2 คน แล้วก็อันนี้ปรับ resolution สำหรับใครแรมน้อยอาจจะลดเหลือสัก 720p หรือ 480 ถ้าเกิดใครใช้ที่บ้าน แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวใครใช้ workflow อันนี้ที่ผมทิ้งให้ก็ใช้บนเซิร์ฟเวอร์ได้เลย ก็แค่กดจิ้มใช้ได้เลย prompt เราก็พิมพ์ง่ายๆ a man แล้วก็ woman are singing สิ่งที่เราต้องการคือ เสียงไฟล์เสียง หลังจากที่เราเช่นผมแต่งเพลงมาจาก Suno ผมจะ เอาแค่เสียงร้องเพลงหรือ extract stem เอาแค่ vocal นะก็หลังจากได้เสียง vocal ผมก็มาแยกเสียงชายหญิงแค่นั้นเอง แล้วก็มาใส่ 2 เส้นนี้ ก็หลักๆวิธีใช้ก็คือถ้าเพื่อนๆดูจากตรงนี้นะอันนี้วิดีโออันแรก audio เสียงอันแรกกับ audio เสียงคนที่ 2 ก็คนแรกนี้จะเป็นเสียงของผู้ชายเท่านั้น ส่วนนี้จะเป็นแค่เสียงของผู้หญิง ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีว่าทำยังไง ก็หลักๆ คนแรกนี่คือเสียงเส้นผู้ชาย เพื่อนๆก็ดูว่าเส้นผู้ชายจะเข้ามาเป็น audio ที่ 1 ส่วนเส้นผู้หญิงจะเข้ามาใน audio ที่ 2 เพราะงั้นหลักสังเกตง่ายๆก็คือ อะไรที่อยู่ด้านซ้ายมือจะเป็น audio 1 คนที่อยู่ด้านขวามือจะเป็น audio 2นะฮะ มันจะเรียงตามประมาณนี้ เพราะงั้นถ้าเกิดใครสลับผิดใส่เสียงผู้ชายคนที่ 2 นี่ก็จะได้เสียง รูปผู้หญิงร้องเป็นเสียงผู้ชายอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ต้องสังเกตดีๆ ส่วนวิธีใช้ก็จะประมาณนี้ฮะ ที่เหลือไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องไปเซตละ มันถูกเซตไว้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ต้องเซตก็คือแค่พวกนี้แหละ ต้องใช้แค่นี้ง่ายๆเนาะ ส่วนถ้าใครต้องการให้สอนวิธี install ก็หลักๆ เราจะมีโมเดลคือ Clip Vision H มี Wan VAE ซึ่งดาวน์โหลดได้จาก Custom Manager Model อันนี้ก็มีใน Custom Manager Model ส่วน Wan Infinite Talk นี้เราสามารถดาวน์โหลดได้จากพวก Hugging Face ซึ่งสามารถ Google ชื่อนี้ได้เลย Wan 21 Infinite Talk FP16 แล้วก็เราจะใช้ตัว Lightning Speed ซึ่งเป็นตัวช่วยลด step ในการ gen จากปกติถ้าไม่มีตัวนี้เราจะ gen กันที่ 20 step แต่มีตัว Lightning นี้เรา gen แค่ 4 step ซึ่ง เราแค่ดาวน์โหลดมา ก็ตัวสุดท้ายก็คือตัว Wan Image to Video ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้เลยใน Com Manager Model หลักๆก็จะใช้แค่ประมาณนี้แหละ เพราะงั้นวิธีใช้ง่ายๆก็คือ 1 เราต้องไปเตรียมเสียงให้เป็นแค่นั้นเอง ก็อันนี้ใน Suno Studio นะก็คือเราสามารถ สมมุติใครที่แต่งเพลงแล้ว สมมติใครที่แต่งเพลงใน Suno เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆก็สามารถกด Get Stem นี่ฮะ ซึ่งอันนี้สำหรับคนที่จ่ายเงิน subscription นะฮะใช้ได้ Get Stem ตรงนี้ ซึ่งข้อดีของมันคือ ผมจะเอาไอ้นี่ extract 50 เครดิตหรือ 10 เครดิตนี้ก็ได้แล้วแต่คือสิ่งที่เราต้องการคือ vocal นะซึ่งก็ใช้ 10 เครดิต ก็จะเอาแค่ vocal ตรงนี้ ซึ่งหลังจากเราได้ vocal แล้วเพื่อนๆก็ save vocal ตรงนี้ออกมา ซึ่งถ้าในสตูดิโอมันก็มีให้เราดาวน์โหลดได้เลยจากตรงนี้ ก็มีเดิมก็คือดาวน์โหลดเป็น MP3 หรือเว็บก็ได้อะไรก็ได้ หลังจากดาวน์โหลดแล้วผมก็จะเอามาเข้าใน Audacity ใน Audacity เนี่ยแหละผมเอามาตัดต่อเสียงผู้ชายผู้หญิง ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ เสียงที่ผมตัดต่อเป็นยังไง
ถ้าวันใดใจมันล้า เจ้ายังมี
ก็ตรงนี้ฮะ อันนี้จะเป็นช่วงเสียงผู้หญิง อันนี้จะเป็นช่วงเสียงผู้ชาย ผมว่าจะ ตัดเป็นท่อนๆไปแล้วก็ต่อด้วยเสียงผู้หญิง แล้วผมก็มาสร้างใน track ใหม่ฮะ เพราะงั้น track นี้เราจะ export เฉพาะเสียงผู้หญิง ประมาณนี้นะฮะ ส่วน track นี้ก็จะเป็นแค่เสียงผู้ชาย เพราะงั้นจังหวะที่ผู้หญิงร้องเพลง track ที่เป็นผู้ชายเห็นไหมจะไม่มีเสียงเลย ผมจะให้เป็นเสียงเงียบแค่นั้นเองนะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถ export ที่เราตัดต่อเสียงออกมา เป็นไฟล์ export audio ในนี้ใน Audacity นะฮะ export to computer แล้วก็ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ที่เราจำได้ แล้วส่วนใหญ่ผมจะปรับเป็น mono แล้วใช้ 20,000 นะเพราะว่าส่วนใหญ่พวก AI มันจะ รองรับที่ประมาณ 20,000 เฮิร์ตซ์ถึง 10,000 16,000 เฮิร์ตซ์อะไรประมาณนี้แต่ผมชอบใช้ 22,000 ก็พอ export มาเพื่อนๆก็ลองฟังดูนะครับ จะเป็นประมาณนี้
ถ้าวันใดใจมันล้า เจ้ายังมีคุณค่าใหญ่ กว่าที่ใจเคยคิดเอง
ขอให้จำคำนี้ไว้
ประมาณนี้ครับ พอเราได้เสียงชายหญิงก็แค่นั้นเองเราก็คือโยนกลับไปใน comfyui ตรงนั้นนี่คือสิ่งที่ผมเอามาใส่ตรงนี้ เสียงผู้ชายคนแรกเสียงผู้หญิงคนที่สองตามที่เราคุยกันนะฮะก็พอเราเอาเสียงสมมุติสิ่งสำคัญอย่างที่เห็นเพื่อนๆสังเกต เวลาเรา export มาจาก Audacity ใช่ไหมฮะ เวลามันต้องเท่ากันฮะนั่นคือสิ่งสำคัญมันจะได้sync time sync เวลาเท่ากัน แล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆต้องมาแก้ไขนิดหน่อยคือตรงนี้ฮะ บางเสียงที่เรา export มาบางทีมันอาจจะยาว 5 วิ 10 วิใช่ไหมครับ แต่เพื่อนๆสังเกตผมจะเริ่มจากเวลาที่ 0 วิ 0 วินาทีก็ใส่ 00 แต่ end ผมส่วนใหญ่ผมจะบวกไปอีก 1 วินาที อันนี้ต้นฉบับผมมี 12 วิ แต่ในนี้ผมจะเพิ่มเป็น 13 วิ แล้วก็ทำให้เท่ากันด้วย เหตุผลเพราะว่าบางทีเวลา gen ผมอยากได้จำนวนเฟรมเพิ่มออกมานิดหน่อย ซึ่งเฟรมนี้มันก็อาจจะเงียบมันจะไม่ได้พูดอะไร แต่ว่ามันจะสะดวกเวลาเอาไปตัดต่อใน CapCut อีกทีนะฮะอะไรประมาณนั้น ก็เป็นเทคนิคเล็กๆ ก็อันนี้ก็เหมือนกันคือทำทุกอย่างเวลานี้ให้เท่ากันแค่นั้นเองก็ผมอาจจะมาไว้นี้ก็ได้ก็จะได้สังเกตง่ายๆ ต้องเรียกว่าส่วนที่เราต้องเอามา set up คืออยู่ในสีแดงๆแถวนี้นะฮะนอกนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ถูกเซตไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วที่เหลือไม่มีอะไรก็คือกด gen เพื่อนๆก็จะได้คลิปง่ายๆในการทำ lip sync เนียนๆประมาณนี้แล้วนะครับ
ถ้าวันใดใจมันล้า
ขอให้จำคำนี้ไว้
เจ้ายังมีคุณค่าใหญ่กว่าที่ใจเคยคิดเอง
ก่อนฮะนี่คือการทำ lip sync ง่ายๆ ส่วนอีกอันหนึงก็เป็น lip sync แบบคนเดียวนะก็เป็นอีกหนึ่ง workflow เดี๋ยวผมจะแชร์ไว้ให้ใน GitHub ของผมนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถมาที่หน้าบ้านนี้ฮะหน้าบ้านของผม Learn to comfyui แล้วผมจะทิ้งเอาไว้ในพวก Text to video stuff อันนี้ แล้วผมทำโฟลเดอร์ใหม่เอาไว้เรียกว่า Infinite Talk เดี๋ยวอันนี้ผมเพิ่งทำยังไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลเอาไว้ในนี้นะเอาไว้อัปเดตให้อีกทีใครที่ติดปัญหาเรื่อง install ด้วยตัวเองก็สามารถทิ้งลิงก์เอาไว้นะเดี๋ยวผมทำคลิป install แยกออกมาอีก เพราะว่าการ install พวกนี้ค่อนข้างใช้เวลานาน หรือไม่ก็กลับไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยสอนในการ install wan 2.1 ก็มีให้ดูบ้าง แต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับในตรงนู้นผมลงวิธีแบบตัวพื้นฐานตัวโมเดลปกติ แต่ว่าอันนี้เป็นของ Wheel Warper นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลด workflow นี่เดี๋ยวผมก็ทิ้ง workflow นี้ไว้ให้สำหรับคนที่ทำเป็นแล้ว ก็คือเอาไปโยนใน comfyui ตัวเอง แล้วก็ ไป install เพราะ ว่าถ้าใครทำเป็นแล้วก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะ ถ้าใคร ติดตามดูซีรีส์ของผมมาตั้งแต่แรกๆนะ ก็ ส่วนเพื่อนใหม่ที่เห็นไอ้นี่ยิบยับยิบยับตรงนี้ก็อย่าไปสนใจตรงกลาง หน้าที่เราก็คือโฟกัสแค่ ตรงนี้ก็พอ โยนรูปภาพ ปรับ resolution ใส่ prompt ใส่เสียง กด gen จบอะไรประมาณนี้ได้ยากอะไร ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ <coughs> ก็สำหรับ MV นี้ผมก็เพิ่งปล่อยออกไปนะฮะ เพื่อนๆสามารถไปตามฟังดูได้หน้าบ้านผมเป็น MV ชื่อ สวัสดีปีใหม่เด้อ <laughs> นะครับ ก็เป็นคลิปใหม่ที่เพิ่งลงไป ก็ใช้ Workflow wan 2.1 นี่แหละในการทำ lipsync ก็เพื่อนๆไป ทดลองดูได้นะ ไลค์กดแชร์ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดี
ถ้าชอบพอดแคสต์ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ครับ